เอาเลยครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมเฮียพา Studio อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้นะครับคุณผู้ชมเนี่ยผมจะมาแจกของครับคุณผู้ชมฉลองนะครับครบห้าร้อย subscribe นะครับวันนี้นะครับช่องเราเนี่ย เป็นวันที่ วันที่อะไรครับเนี่ยวันที่แปดนะครับเดือนห้านะครับ อ่ะวันนี้นะครับเวลาประมาณหกโมงนะครับเดี๋ยวผมจะไปแจกรางวัลใหญ่มาดูรางวัลที่ผมจะมาแจกกันในวันนี้ครับเดี๋ยวกดตัวไอขึ้นมาคุณผู้ชม นี่ครับอ่าวันนี้นะครับผมก็จะเดินสุ่มแจกนะครับก็จะมีสร้อยคูณนะครับหนึ่งวันนะครับ กับอาหารอาหารกระป๋องนะครับอาหารหมานั่นเองเนี่ยครับผมก็จะไปสุ่มแจกเหมือนเดิมนะครับผู้ชมในเซิร์ฟนะครับใครที่แบบดวงดีเจอผมนะแต่เงื่อนไขนะครับผมก็จะแจกเฉพาะ คนที่ยังเลเวลไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วกันนะครับเพราะว่าจะเน้นไปทางผู้เล่นใหม่นะครับเชิญชวนเข้ามานะครับแบบคนที่แบบมาเล่นคนเดียวแล้วแบบ อ่ะเจอผมดวงดีก็เอาของไปเลยครับแล้วก็นี่ครับรางวัลใหญ่นะครับผมจะแจกบัตรโปรครับสะสม สี่พัน ซึ่งบัตรโปรเนี่ยสามารถเอามาแลกของพวกนี้ได้นะครับเป็นอุปกรณ์ทับหลังนะครับนี่ฮะเป็นสองอันนี้เลยนี่ เป็นของที่เอามาใส่ทับหลังแล้วนี่ครับตรงนี้ครับช่องนี้อ่า แล้วแต่นะครับเดือนไหนนะครับสมมุติว่า เดือนเนี้ยเขาจะเป็นหมีสีเหลืองชมพูสีสีแดงกับสีฟ้าเออ ก็มาแลกได้ครับตรงนี้แต่ถ้าเกิดไม่พอใจนะครับเก็บบัตรโปรไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเดือนหน้าเขาก็จะเปลี่ยนโปรโมชั่นไปเรื่อยๆนะครับหรือแบบใครไม่อยากได้ของทับหลังนะครับก็เอาไปขายได้ครับชิ้นนี้นะครับก็มูลค่าถึง เก้า เอ็ม เลยนะครับตอนนี้นะครับ มีคนมาพิตตี้พลอยค่ะอ่ะโอเคครับนี่นะครับผมจะพาเดินเที่ยวตลาดกันสักรอบหนึ่งก่อนนะครับหลังจากที่ผมเนี่ยไม่ได้ออนมาประมาณหนึ่งอาทิตย์นะฮะ อ่าผมไปธุระที่ต่างจังหวัดมาครับกลับมาก็เดี๋ยวมาครบห้าร้อย sub พอดีครับก็แจกของไปด้วยครับวันนี้อ่ะเดี๋ยวผมพาเดินตลาดหนึ่งรอบครับวันนี้ นี่ครับตอนนี้นะครับผู้เล่นก็ออนไลน์อยู่ประมาณ สองพัน คนนะครับเป็นวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ด้วยคนเล่นเยอะมากครับนี่ฮะ นี่ครับโอเคครับอ่ะประมาณนี้นะครับโอเคต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะ ไปแจกของแล้วกันนะครับไปหาในโรงเรียนก่อนเลยครับในโรงเรียน เอส จี นะครับไป อ่านี่ครับผมเจอคุณแล้วครับอ่า ครับคุณผู้ชมฮะเจอคนแรกครับ เอส จี นะครับเลเวลสิบห้านะครับเล่นเป็นดาบด้วยฮะสายดาบครับ กับเพื่อนอีกคนครับอ๋อ รู้จักผมเปล่าเนี่ยรู้จักผมไหมไม่ครับอ๋อโอเคครับไม่รู้จักนะฮะเดี๋ยว โอเคงั้นผมยินดีด้วยครับ แจกแจกของ เอาไหมอ่าเอาไหมเอาไหมแจกของเอาไหม ผมแจกของไปเลยครับอ่ะ ให้เลยครับหนึ่งหนึ่งคนนะครับให้ไปครับ อ่าคนแรกของเราเนี่ยครับผู้โชคดีคนแรกครับกดรับไปอ่าแจกเลย โอเคครับไปคนแรกสำเร็จไปนะครับเดี๋ยวไปแจกคนต่อไปกันต่อคุณผู้ชมไป ตามใน YouTube อยู่อ้าวมีผู้ติดตามครับ เอฟ ซี ครับเจอ เอฟ ซี อ๋อ แจกของครับแจกของสนไหมอ่าแจกของครับแจกของสนไหม อันนี้ครับอันนี้เอาไปอาหารหมาไปได้นะครับ โหลดมาตามเฮียเลยนะนี่อ่านี่ครับชมฮะกดกดก่อนกดรับก่อนกดกด อย่ามัวแต่พิมพ์ครับคุณผู้ชม อ่าค่อยคูณไปครับอ่าของรางวัลเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่นะครับฉลองครบห้าร้อย subscribe นะครับแจกไป อ่าคุณผู้ชมครับคำถามที่ผมจะถามเนี่ยผมจะถามว่าณวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยเซิร์ฟเปิดมาแล้วกี่วันนะครับ ดูซิว่าใครจะตอบได้ครับตอบได้เอาไปเลยครับแจกง่ายๆครับ ไม่ยากอยู่แล้วครับอยู่กับผมครับ สามร้อยสามอ้าวมีคนตอบถูกนะครับรับไปครับอ้าวไปครับอีกคนนึงฮะ อ่าสามสามได้ไปครับยินดีด้วยครับ แจกแจกแจกหนึ่งรางวัล โอ้โหคุณผู้ชมครับนี่ฮะตัวตัวธนูเขาบอกว่าให้คนบนสะพานนะครับโอ้โหใจกว้างครับคนนี้นะ นะครับบอกว่าแบ่งปันไปเลยครับให้คนบนสะพานเลยก็ได้นะครับโอ้โหเขายอมเสียสละนะครับเขาไม่เอานะครับคุณผู้ชม อ่านี่ครับผม คำถามง่ายๆครับคุณผู้ชมนะครับสำหรับใครที่เล่นมาเซิร์ฟนี้นะครับเปิดมาถึงสามร้อยสามวันแล้วนะครับวันนี้นะวันที่ผมอัดคลิปนะครับวันที่แปดเดือนห้านะครับใครตอบถูกผมแจกเลย สามร้อยบวกผิด อ่าผิดนะครับไม่ถูกไม่ถูก เอาไปครับ ผมให้เป็นสร้อยคูณแล้วกันนะครับอ่ะ ปันครับ เดี๋ยวอีกอันหนึ่งผมเอาไปแจกอีกคนแล้วกัน ใกล้ละโอเค หกสองสามศูนย์อ่าถูกต้องครับนี่ครับสมาชิกคนในกลุ่มเราตอนนี้ก็อยู่ประมาณ หกพันสองร้อยสามสิบ ครับมามา คนไหนได้ไปวะโอ้โหคนที่มานะครับอ่าเป็นไงแจกไปคนครับ อ่านี่ผมแจกไปแล้วกันครับ อ่ะคุณผู้ชมครับต่อไปนะครับเดี๋ยวมาแจกกันต่อที่ศูนย์การค้านะครับตรงนี้เลยครับนะจุดเกิดเหตุครับ แจกอีกสักสองรางวัลแล้วกันนะครับสองคนนะครับ อ่ะคุณผู้ชมครับถามเลยครับข้อแรกยากหน่อยฮะ อ่าหกสองสามศูนย์ถูกต้องครับ ต้องติดตามข่าวสารกันบ้างนะคุณผู้ชมนะเราจะได้รู้ว่าเซิร์ฟเราเนี่ยคนเล่นเยอะขนาดไหนนะครับ ต่อครับข้อที่สองครับดูว่าใครจะตอบได้ครับข้อที่สองนะครับรับไปเลย แจกยับยับครับ ดีคนแก่ <laughs> เสียหมด โอ้สภาพพักกันที <laughs> อ่ะพร้อมมาผู้ชมครับถามเหมือนเดิมครับในกลุ่มแลนนะครับว่ามีสมาชิกกี่คนครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยก็มีอยู่ หกพันสองร้อยสามสิบ นะครับมั่ว ผิดผิดกลุ่ม ผิดอ่าผิดหรือเปล่าผิดกลุ่มหรือเปล่าครับคุณผู้ชมฮะกลุ่มแลนนะกลุ่มแลน อ้าวเรียบร้อยครับผมนะครับ มามาใครคนแรกเนี่ยใครได้ อ่ะ แจกไปเลยอ่ะอ่ะเอาไปครับ อ่ะสำหรับกิจกรรมต่อไปนะครับผมก็จะมาสุ่มแจกนะครับก็คือจะให้ผู้คนเนี่ยมายืนตามช่องนะครับที่ตลาดสองนะครับวันนี้นะครับ แล้วก็จะใช้โปรแกรมสุ่มนะครับก็คือเป็นเว็บโปรแกรมนะนี่แบบนี้เลยนี่เปิดให้ดูอ่ะนี่ครับเป็นโปรแกรมในเว็บนะครับก็จะสุ่มเลขนะครับหนึ่งถึงหนึ่งร้อยนะครับแบบว่าใครได้ไปเนี่ยก็โชคดีครับดีใจด้วย แต่ถ้า ในช่องนั้นนะครับมีคนยืนทับกันมากกว่าสองนะครับผมก็จะให้เขาแข่งกันตอบคำถามอีกทีหนึ่งเพื่อจะได้ชิงรางวัลไป อ่ะโอเคครับเดี๋ยวตอนนี้ก็เชิญชวนคนกันต่อไปครับเจ็ดร้อยไลค์ไหนครับคุณเบนซ์
ผมว่าไอ้เจ็ดร้อย subscribe
อ๋อ
ก็คือผมต้องของคุณเรียน
อ๋อได้ครับโอเคคุณเบนซ์เขามันมาแล้วพูดมาแล้วคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวครบเจ็ดร้อย subscribe นะครับเดี๋ยวแจกอีกสักรอบหนึ่งอ่ะแต่ไม่รู้ว่าอีกเมื่อไหร่นะ อ่าเดี๋ยวจะแจกสร้อยคูณนะครับเดินแจกเหมือนเดิมนะครับผู้เล่นใหม่ใครเจอผมโชคดีก็รับไปคุณเบนซ์เขาบอกจัดให้ฮะ ห้าสิบเส้นครับคุณผู้ชมฟังไว้ครับคุณผู้ชมห้าสิบเส้นเลยนะเยอะนะครับคุณผู้ชมนะครับแจกห้าสิบเส้นครบเจ็ดร้อย subscribe ถามว่าอะไร ถามอะไรมาแจกครับเนี่ยถามว่า แจกเหรอ โอ้โหเขามาให้แจกอีก สร้อยคูณอีกห้ารางวัลครับ โอเค เอามาช่วยโอ้โห ขอบคุณนะคุณถังนะครับเพราะเอาของมาให้เราแจกอีกห้ารางวัลนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมฮะคนมาร่วมกิจกรรมนะครับวันนี้นะครับเวลาประมาณหกโมงนะผมจะแจกนะครับใกล้แล้ว ออกห้าสี่ครับเชื่อหมอเอาเล่นพนันกันใหญ่ เฮ้ยมีคนมาตั้งขายของเลยครับคุณผู้ชมครับเล่นกันไปฮะ สำหรับใครนะครับที่ต้องการจะซื้อของออนไลน์นะครับ แบบว่าเนี่ยครับในตัว U ตรงนี้ครับกดตัว U ขึ้นมานะครับ สามารถไปซื้อผ่านพ่อค้านะครับ ก็นี่ครับนามินะครับ สามารถซิปนะครับ กดกระซิบหาเขานะครับ อยากได้อะไรก็พิมพ์ไปหาเขาได้เลยนะครับ มันจะลดไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดีกว่าเราไปเติมเองนะ ถ้าเราเติมไม่เยอะจริงนะครับ ไม่แนะนำให้ไปซื้อเติมซื้อนะครับ แนะนำให้ซื้อผ่านพ่อค้าดีกว่า จะได้ราคาลด สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเขาจะยืนอยู่ช่องเก้านะครับ ตลาดหนึ่งนะครับ ตรงนี้นี่แถวๆนี้ครับนี่ตรงนี้เลย ช่องเก้านะครับ ตลาดหนึ่งนะแต่ที่เรายืนเนี่ยตลาดสองครับคุณผู้ชม จะไปเจอเขายืนอยู่นะครับ สามารถทิปได้ เพราะว่าเขาขายทั้งวันทั้งคืนครับ แบบว่าไม่หลับไม่นอนกันเลย ดีดดีดไปครับคุณผู้ชม <laughs> อ่ะผมจะสุ่มเลขแรกนะครับ ผมกดสุ่มแล้วครับ ปึ้ง เลขที่ออกครับสี่สิบเอ็ดนะครับ สี่สิบเอ็ด แจกไปก่อนครับหนึ่งงานรางวัลเล็กๆก่อนครับ หกโมงแจกรางวัลใหญ่ กดสุ่มก่อนครับ เดี๋ยวจะหาว่าแบบมีคนเดินไปหาช่องครับ กดใหม่ ปึ๊บ เจ็ดสิบนะครับ แจกครับเจ็ดสิบรับไปครับ สุ่มเลยครับ โอเคครับ โอเคครับ รางวัลใหญ่นะครับหกโมงนะครับ อ่ะ ผมกดสุ่มนะคุณผู้ชมกดเลย ปราบเขาให้ครับ เฮ้ย ออกเลขเดิมว่ะ เป็นไปได้เหรอวะคุณผู้ชม เดี๋ยวนะ สภาพครับ โอ้โห เอาไปครับ อ่ะ เราไม่โกงกันนะครับ ตามกฎนะครับ แจกไป อ่ะ อีกทีครับ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวแจกเป็นไอ้นี่ขั้นก่อนแล้วกันสามอัน กดตุ่มครับ หกสิบเก้า อ่ะ นี่ครับ หกสิบเก้าครับคุณผู้ชม เก้าครับ ได้จริง เฮ้ย มีคนยืนสองคนเหรอ สองคนปะ คนแจกสองคนเลยแล้วกันนะ รางวัลเล็กไม่เป็นไร ครับ แจกไปเลยครับ สองคนนะ เปล่าเปล่า อีกคนนึงไม่อยู่ฮะ ไม่อยู่ถึงสละสิทธิ์นะ ผมเดียวแล้วไม่ได้นะ โอเคไปละ ต่อต่อ อ่ะหนึ่งหนึ่งครับ เก้าห้าเต็มถังนะครับ กับ ดีดเกินเขาว่า อ่ะโอเค เดี๋ยว จะหกโมงห้านาทีแล้วครับ เดี๋ยวเราก็แจกอีกอันหนึ่งครับ แจกไปครับ แจกไป วันเกิดลูก โอ้โหครับ ยินดีด้วยครับ สุขสันต์วันเกิดครับ ต่อครับ สุดท้ายนะครับ กดสุ่มครับคุณผู้ชม ยินดีด้วยครับ หกสิบห้านะครับ ไปเดินไปดูก่อนนะ เดี๋ยวเขาโกงกัน หกสิบห้า เอ้ย หกสิบห้า มีสองคนว่ะ นี่ครับพอพอดีมีผู้เข้านั่นทุย พอดีมีผู้โชคดีสองคนนะครับ ในช่องนี้นะครับผมก็จะให้ตอบแต่งคำถามเอ้ยตอบคำถามแข่งกัน ตอบแข่งคำถามสภาพพูดเลยกู ตอบมานะ ถามว่า เกมแลนด์นะครับนี่ครับดูสมาชิกครับนี่ฮะสมาชิกนะปัจจุบันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ เห็นกันไหมครับผู้ชม เห็นนะ เลยครับนี่ ตอนนี้มีอยู่ หกพันสองร้อยสามสิบสอง คนใช่ไหมครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาเลขนี้ไปถามเขานะ อ่ะ ชม พร้อมนะ เป๊ะๆครับเอาเป๊ะๆ <laughs> ตอบมา หกพันสอง หกจุดสอง คนว่า หกสองสามสองอ่าโอเคครับได้ไปครับสอง สอง โอเคครับถูกต้องโอ้ถูกต้อง <laughs> ยากนิดนึงครับเป็นคำถามยากๆนะ โอเคครับ อ่ะแจกไปครับ ครับรับไปเลยครับโปรสี่พันนะครับราคาหน้ามนนะครับ โอเคครับโอเคจบกิจกรรมของเรานะครับวันนี้นะครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับก็จะไปลงใน YouTube นะครับผู้ชมนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับตอนแจกของแบบนี้นะครับเดี๋ยวมีอีกตอนเจ็ดร้อยซับนะครับ อ่ะวันนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับผู้ชมนะครับอ่ะทิ้งท้ายไว้หน่อยครับผู้ชมสำหรับใครที่อยากจะซื้อของออนไลน์นะครับนี่ฮะให้เราไปที่ช่องเก้านะครับเดินไปหาช่องเก้าก่อน อ่ะนี่ครับผู้ชมครับสำหรับใครที่ต้องการซื้อของออนไลน์นะครับนี่ครับเราก็มาต่อได้ครับผมที่นามิเหมือนเดิมนะครับช่องเก้านะครับผู้สนับสนุนนะวันนี้นะครับก็ มา ร่วมสนับสนุนนะครับเอาของมาให้แจกกันนะครับ วันนี้ สำหรับใครที่ อยากจะซื้อของนะผมจะแนะนำไปนิดนึงครับ ถ้าซื้อของผ่านนามินะครับแล้วบอกว่ามาจากช่อง Hip Hop Studio นะครับจะได้ของแถมเพิ่มอ่ะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะเอาไปใช้กันได้นะครับคุณผู้ชมบอกว่า มาซื้อเนี่ยมาจากช่อง Hip Hop Studio หรือว่ามาจากเซรีอะไรก็ได้พูดให้เขารู้ว่ามาจากผมอ่ะ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวมีกันอีกแน่นอนนะครับคุณผู้ชม โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ